ยิ้มกำหนดชะตาชีวิต อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ถ้าเราพูดว่ารอยยิ้มสามารถกำหนดชะตาชีวิตได้ มันฟังดูเวอร์มากเลยนะคะ แต่เรื่องนี้พิสูจน์ได้ค่ะ เราขอท้าพิสูจน์ คุณลองมองย้อนไปกับเหตุการณ์ในชีวิต ลองพยายามนึกค่ะ มันมีไหมในหลายๆครั้งที่เหตุการณ์ต่างๆมันดีขึ้น หรือจากบรรยากาศเครียดๆที่ดูน่ากลัว น่าตกใจ หรือเรากำลังจะพยายามเอาตัวรอด เช่นในชั้นเรียน เห็นไหมคะ ตอนเราเด็กๆ เราทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ยิ้มแย่ๆไว้ก่อน คิดว่าหลายคนเจอสถานการณ์นี้ในชั้นเรียนนะคะ ถูกเรียกให้ยืนขึ้นแล้วก็อ่านออกเสียง ถ้าเราทำได้ดี เราจะได้รับคำชม เพื่อนบางคนอาจจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะ ไม่กล้าลุกขึ้นยืน อ่านออกเสียงนะคะ เพื่อนเขาก็จะยิ้มแย่ๆนะ และในที่สุดก็ต้องยืนนะคะ เพราะคุณครูเรียกให้ยืนใช่ไหม พออ่านไปอาจจะตะกุกตะกักอ่านไปกลัวไปหรือเขินนะคะ อ่านผิดอ่านถูกนะคะ พออ่านจบเขาก็โล่งใจแล้วเขาก็ยิ้ม หรือคุณครูชมให้กำลังใจ เขาพอใจแล้วว่าเขาได้ทำสำเร็จแล้ว รอยยิ้มแบบนี้เหมือนเขาได้รับรางวัลแล้วแหละกับสิ่งที่เขาทำ สถานการณ์ตัวอย่างนี้ถามว่ารอยยิ้มทำให้เรารู้สึกดีขึ้นใช่ไหม ใครเชื่อว่ามันช่วยได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะจะกลายเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับเราในเวลาต่อมา จากความที่เราไม่กล้าแสดงออกประหม่ากลัว แต่ถ้าเหตุการณ์ตัวอย่างนี้ เขาสามารถจบด้วยรอยยิ้ม ซึ่งอาจจะยิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มพอใจกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วนะคะ เพราะไม่ได้โดนตำหนิ และไม่มีการตัดสินว่า เฮ้ย เธอทำได้ดีไหม เธออ่านถูกทั้งหมดไหม เธออาจจะอ่านผิด แต่ถ้าเพื่อนอ่านเสร็จแล้วค่อยๆนั่งลงพร้อมกับรอยยิ้ม ใครเชื่อว่าเขาได้รับความทรงจำที่ดี มีผลต่อพฤติกรรมในการแสดงออกของเขามาจนถึงตอนโตนะคะ ยิ้มกำหนดชะตาชีวิต ในความเป็นจริงทุกคนยิ้มได้ค่ะ และหลายเหตุการณ์ รอยยิ้มสามารถทำให้เหตุการณ์เปลี่ยนไปใช่ไหม ลองย้อนนึกดูนะคะว่าเราเคยเจอกับสถานการณ์แบบนั้นไหม สำหรับแคร์เป็นคนที่ไม่ชอบยิ้มเลย ตอนเด็กๆแคร์มักจะถูกผู้ใหญ่ทักว่าเธอชอบทำหน้าเมื่อย หน้าเมื่อยคือเหมือนกับเมื่อยล้า ความหมายก็คือชอบทำหน้างอนั่นแหละ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่พอได้มาเห็นรูปถ่ายของตัวเองค่ะ ถ่ายกับเพื่อนๆสมัยเป็นเด็กนี่แหละในชั้นเรียนเนี่ยนะคะ เราก็รู้สึกว่า ทำไมหน้าเราดูไม่ยิ้มเหมือนคนอื่นเลยอะ ก็เลยเข้าใจค่ะว่าทำไมเราถูกทักว่าเราเป็นคนหน้าเมื่อยหน้างอ ทีนี้เมื่อแคลร์เริ่มเข้าใจว่า อุ๊ย ลักษณะหน้าเมื่อยของฉันเนี่ย มันก็ดูไม่ดีจริงๆนะ วิธีแก้ปัญหาของแคลร์ แคลร์ไม่ได้เติมรอยยิ้มเข้าไปในสีหน้าของแคลร์เลยนะคะ ก็ยังเป็นคนไม่ชอบยิ้มอยู่ ไม่ได้สร้างผลดีมาในระยะยาวต่อเนื่องมาจนถึงโตค่ะ แคลร์จะทำหน้าตึง หน้าดุจริงจัง พอถึงวัยทำงาน ทำหน้าเชิด จนได้รับสมญานามเลยค่ะ คนรอบข้างจะบอกว่าแคลร์มีสีหน้าอำมหิตค่ะ หนักกว่าหน้าเมื่อยอีกเห็นไหมคะไม่รู้ตัวเลยว่าสีหน้าแววตาของเรามันดูดุจนถึงขั้นเขาเรียกว่าเป็นสีหน้าอำมหิตเลยเหรอซึ่งช่วงที่เราเริ่มที่จะใช้โทรศัพท์เริ่มที่จะชอบเซลฟี่กันเนี่ยใครก็ไม่กล้าเซลฟี่ไม่ชอบถ่ายรูปเหตุผลที่ไม่ชอบถ่ายรูปก็คือเหตุผลเดิมเลยคือรู้สึกว่าเราถ่ายรูปไม่สวยเราถ่ายรูปแล้วขี้เหร่กว่าตัวจริงอีกนะมีคุยด้วยนะเห็นรูปตัวเองแล้วไม่เคยพอใจไม่เคยปลื้มสังเกตไหมคะถ้าเราถ่ายรูปกลุ่มรวมกับเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยนะคะมันจะมีให้เปรียบเทียบเลยค่ะทั้งสีหน้ารูปหน้าใครหน้ายาวหน้าเรียวหน้ารูปไข่หน้าสี่เหลี่ยม ตาใครสวยจมูกใครสวยหุ่นใครเป็นยังไงใครสูงใครเตี้ยกว่าใครใครอ้วนผอมหรือดูเบอะบะเห็นไหมคะการถ่ายรูปกับคนอื่นมันมีจุดให้โดนเปรียบเทียบนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ช่วงหนึ่ง Claire ทำงานที่จะต้องออกบูธนะคะเจอดาราค่ะ Claire เป็นคนหนึ่งเลยนะที่มีมุมคิดว่าการถ่ายรูปกับดาราเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆถึงแม้จะเป็นดาราคนโปรดก็ตามนะเพราะอะไรเพราะเราไม่สวยเท่าเขาอยู่แล้วเราไม่ดูดีเท่าเขาอยู่แล้วไปถ่ายกับเขาก็แค่นั้นแหละเราต้องการถ่ายไว้ดูเองใช่ไหมคะหรือในปัจจุบันถ่ายเพื่ออะไรโพสต์บนโซเชียลเพราะอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าเราไปเจอคนดังมาใช่ไหม ช่วงที่ออกบูธเนี่ยมีถ่ายกับดาราอยู่3ท่านด้วยกันนะคะอยากจะคุยเลยนะคะว่ารูปที่ถ่ายออกมาเราก็ไม่ได้ดูขี้เหร่เท่าไหร่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเรายิ้ม เราถ่ายกับดาราแล้วเราก็ต้องยิ้มอย่างมีความสุขใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราตีหน้าตึงหน้าเครียดแล้วไปยืนถ่ายกับเขาเขาก็คงไม่ชอบนะคะถึงแม้เขาจะไม่เห็นรูปก็ตามถูกไหมการปรีเข้าไปถ่ายรูปกับคนที่เราอยากจะถ่ายด้วยมันบังคับให้เรายิ้มโดยปริยายซึ่งก็เป็น point หนึ่งที่ทำให้ใครมาคิดนะคะว่าต่อไปนี้ถ้าฉันถ่ายรูปกับเพื่อนๆเราก็ต้องใช้ความรู้สึกข้างในไงว่าเราถ่ายรูปกับเพื่อนในงานปาร์ตี้นะคะบรรยากาศมีความสุขเราถ่ายรูปกับเพื่อนรักเราพอใจที่จะถ่ายฉันก็ต้องยิ้มแค่นี้เองคือวิธีคิดของ Claire นะคะแต่ในเวลาปกติเนี่ยหน้า Claire ก็ยังเป็นคนหน้าเหี้ยมอำมหิตอยู่เหมือนเดิมนะคะคำตอบที่ Claire ได้ในเวลาต่อมาคือถ้าใจเราไม่ยิ้มใครก็จะไม่ยิ้มถามว่าวิธีแก้ที่ใจคงไม่ได้เพราะชีวิตของเราเจอเรื่องราวต่างๆมากมายไม่เหมือนกันแต่ละคนมีเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตเพราะไม่มีเส้นทางชีวิตของใครที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนี่คือความเป็นจริงถ้าเราอยู่กับความเป็นจริงเหล่านี้ก็เชื่อว่าเราคงไม่มีอารมณ์ที่จะยิ้มเลยในแต่ละวันนะคะยิ่งที่แค่ผูกความคิดเอาไว้ว่าถ้าใจฉันไม่ยิ้มฉันจะยิ้มไปเพื่ออะไรสีหน้าที่ปราศจากรอยยิ้มมันก็จะกลายเป็นบุคลิกติดตัวของเราแต่แค่ก็สังเกตตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราอยากจะคุยกับคนหน้ายิ้มนะคะคนที่มีหน้าเปื้อนยิ้มรอยยิ้มของคนรอบข้างมันสะกิดใจแคร์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วพูดง่ายๆก็คือประทับใจค่ะชอบคนที่มีรอยยิ้มเปื้อนหน้านะคะยิ้มนิดๆเราก็จะรู้สึกดีเวลาที่เขาเข้ามาคุยด้วย และแค่เชื่อว่าเมื่อเราโตขึ้นเริ่มที่จะรับผิดชอบทำการทำงานเนี่ยสังเกตไหมคะว่าเมื่อเราเจอคนที่มีรอยยิ้มเปื้อนหน้า รอยยิ้มช่วยสร้างความประทับใจแรก รอยยิ้มทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ไม่เกรง ไม่มีความกลัว ไม่มีอคติ และถ้าต้องมีเรื่องที่ต้องคุยกัน ก็ไม่ต้องมาตั้งป้อมเล่นแง่กันนะคะ หรือเป็นคนที่เรามีอคติต่อกันอยู่แล้ว ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยิ้ม หรือเราทั้งคู่พูดไปและสาดยิ้มใส่กันไป ใครเชื่อว่าอคติที่เรามีต่อกันมันจะน้อยลงได้นะคะ รอยยิ้มทำให้สิ่งที่แย่ไม่แย่ลงไปกว่าเดิม รอยยิ้มแสดงถึงสภาวะอารมณ์ แสดงถึงระดับ EQ ที่ดีของคนคนนั้นนะคะ บางคนค่ะตั้งรับสถานการณ์ทุกอย่างด้วยรอยยิ้ม และถ้าเป็นการคุยงานเจรจาธุรกิจ คนที่ใช้รอยยิ้มอย่างพอเหมาะพอดี เหมาะสมกับสถานการณ์ ยิ้มอย่างถูกกาลเทศะ เขาไม่ต่างกับคนคุมเกมเลยค่ะ หรือแทบจะเป็นคนกำหนดสถานการณ์มากกว่าอีกฝ่ายที่อาจจะไม่ได้ใช้รอยยิ้มเลย หรืออีกฝ่ายเน้นไปทางใช้อารมณ์ จริงจังกับการเจรจาทุกนาที ซึ่งตัวใครเองเจอกับสถานการณ์นี้หลายครั้งแล้วนะคะ และท่านผู้ฟังคงจะเดาออกใช่ไหมว่า ใครคือฝ่ายที่ยิ้ม กลายเป็นฝ่าย Claire ค่ะ ที่ใช้รอยยิ้ม ทั้งที่ตอนเด็กๆไม่ชอบยิ้ม เพราะหัวใจมันไม่ยิ้ม ถามว่าตอนโตใช้รอยยิ้มเกือบทุกสถานการณ์ในชีวิต เพราะพยายามให้หัวใจเรายิ้ม และเปิดรับกับทุกอย่าง การยิ้มจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ Claire ในเวลาต่อมา และยิ้มได้บ่อยเท่าที่ต้องการ สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้อีกเช่นกันค่ะ ถ้าเราใช้รอยยิ้มผสมผสานกับคำพูดดีๆ มักจะเกิดผลลัพธ์ดีๆ แต่ถ้าเราใช้รอยยิ้มไปผสานกับคำพูดไม่ดี เช่นคำพูดเหน็บแนมเยาะเย้ย แสยะยิ้ม ยิ้มเหยียด นั่นคือรอยยิ้มที่สร้างผลลัพธ์ในทางตรงข้ามเลยค่ะ คือรอยยิ้มที่นำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง รอยยิ้มที่ทำให้อีกฝ่ายโกรธเรามากขึ้น นั่นหมายความว่าอะไรคะ รอยยิ้มช่วยสร้างสถานการณ์ในเชิงบวกค่ะ บวกในที่นี้หมายความว่าบรรยากาศและผลลัพธ์แบบบวกนะคะ ไม่ใช่พร้อมบวกเพราะอยากมีเรื่องหรืออยากหาเรื่องเขานะคะ นาทีนี้แค่จะขมวดประเด็นที่ว่าถ้าตอนนั้นมีเรื่องแย่ๆ รอยยิ้มจะทำให้ไม่แย่ไปกว่านั้น ถ้าณตอนนั้นมีเรื่องดีๆ การใช้รอยยิ้ม สิ่งดีๆ ก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณ สิ่งนี้พิสูจน์ได้เลยค่ะ ตอนเราไปคุยงานเนี่ย ไปรับงานไปรับโปรเจกต์ ไปเจอลูกค้าไปขายของนะคะ การพูดไปพร้อมกับรอยยิ้มที่ดี ใส่คำพูดแบบปรารถนาดี จริงใจ เต็มใจ ที่จะทำงานให้เขาอย่างดี หรือต่อรองราคาด้วยรอยยิ้ม พูดอย่างเอาใจใส่ ผลลัพธ์ไม่แน่นะ จากราคาเบาๆเนี่ย ราคาอาจจะอัพไปในระดับที่เรา request ไปก็ได้ ขึ้นอยู่กับอะไรคะ คำพูดดีๆ บวกรอยยิ้ม คำพูดดีๆ ที่จริงใจ เต็มใจ เต็มไปด้วยพลัง และบวกกับรอยยิ้มที่จริงใจนั่นเองนะคะ ในทางตรงข้ามกรณีนี้ไม่ใช่รอยยิ้มที่เหมือนถือไพ่เหนือกว่า และก็ยิ้มเหมือนอวดดี อวดอ้างนะคะ รอยยิ้มแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะ ถ้ายิ้มแบบนี้แสดงออกหรือพูดแบบนี้ ผลลัพธ์มันจะดีได้ยังไงล่ะคะ และรอยยิ้มจะกำหนดชะตาชีวิตเราได้ ถ้าเราใช้รอยยิ้มมาหล่อเลี้ยงมาเป็นส่วนผสม เป็นเครื่องมือในการจัดการธุระการงาน manage จัดการปัญหาต่างๆ ในรายนาที รายชั่วโมง รายวัน หรือตลอดทั้งวัน ใครยกตัวอย่างตัวเองอีกเช่นกันค่ะ ปกตินะ ใครเป็นคนขี้เบื่อ ค่อนข้างหงุดหงิดง่าย แต่อาจจะไม่ได้แสดงออกให้คนรอบข้างรู้ แต่ใครก็เชื่อว่าคนรอบข้างจะรู้ว่าใครแอบหงุดหงิดบ่อยๆ แอบอารมณ์เสียบ่อยๆ แต่ไม่ได้แสดงอาการโกรธหรือโมโหออกมาให้ใครเห็นนะคะ แค่รู้ทันอารมณ์ตัวเองค่ะ การที่ฉันใส่ความเครียดวิตกกังวล หงุดหงิด ขี้เบื่อ ขี้รำคาญ มันนำไปสู่อารมณ์ที่ขุ่นมัว และอาจจะโกรธโมโหได้เร็วขึ้นง่ายขึ้น วิธีที่แครเลือกทำคือการใช้รอยยิ้มเนี่ยแหละค่ะ เพราะการแก้ปัญหาด้วยอารมณ์รำคาญ หงุดหงิด เกือบจะโมโห เกือบจะกระฟัดกระเฟียดแล้วเนี่ยนะคะ สู้ยิ้มไปคิดไป แก้ปัญหาไปทีละเปลาะดีกว่านะคะ ยิ้มไปแก้ปัญหาไป ดีกว่าการยิ้มไปหงุดหงิดไป ถูกไหมคะ คือถ้าเราขังตัวเองไว้กับความรู้สึกแบบนี้ เรากำลังสะสมพอกพูนอารมณ์โกรธไว้ข้างในหัวใจเราโดยไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งจะสร้างผลเสียกับร่างกายและจิตใจอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย เอาใหม่ ใครจะเรียงลำดับจากความขี้หงุดหงิด ขี้รำคาญ ไปจนถึงขี้เบื่อ ทุกอย่างพอรวมกัน มันกลายเป็นมีแต่เรื่องวิตกกังวล มีแต่เรื่องที่ไม่น่าอภิรมย์ เท่ากับแต่ละวันเราสะสมมุมความคิดในแง่ร้ายมากขึ้นทุกที เหมือนกับระบายสีเทาในหัวใจตัวเองทุกวันเลยนะคะ ซึ่งสีเทามันง่ายมากเลยที่จะกลายเป็นสีดำ ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนวิธีการที่จะอยู่กับธุระปะปัง จัดการเรื่องราวสารพัดปัญหารอบตัวเรา หรือแม้แต่การพูดคุยสื่อสารกับคนรอบข้างเนี่ยแทนที่เราจะเป็นคนคิดบวก ก็จะสุ่มเสี่ยงค่ะ ที่จะติดนิสัยการคิดด้านลบลบลบลงไปเรื่อยๆ มันยากแล้วที่เราจะคิดอะไรในแง่บวก แม้กระทั่งเรื่องจุกจิกเรื่องเล็กเรื่องน้อย ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ถ้าลบมากเกินไป เราแทบจะไม่มีพลังในการคิดบวกเลยนะคะ สิ่งที่เราปฏิบัติได้จริงๆ คืออย่างนี้ค่ะ ใน1วันมี 8 ชั่วโมงนะคะ 8 ชั่วโมงสำหรับเวลาทำงานนะนอกนั้นไม่นับถือว่าเป็นเวลาพักผ่อนทำกิจกรรมอื่นๆ หรือว่าไปพบปะไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆสมมตินะคะ ซึ่งมันรีแลกซ์กว่าเวลาทำงาน แล้วเรามาดูกันใน 8 ชั่วโมงของเวลาทำงาน ถ้าเราลองกระตุ้นเตือน อย่าลืมยิ้มนะ อย่าลืมอมยิ้มนะ ยิ้มตอนไหนคะ ยิ้มระหว่างทำงานนั่นแหละ ยิ้มระหว่างเคลื่อนไหวร่างกาย กระตุ้นเตือนตัวเอง ระหว่างที่หันซ้ายหันขวาไปหยิบปากกาปากกาหล่น อยู่หน้าคอมเอาอยู่ดีๆคอมดับ สิ่งเหล่านี้มันกระตุ้นอารมณ์เราใช่ไหมมันไม่ได้ดังใจแล้วทำไงลุกไปห้องน้ำอมยิ้มยิ้มรับปากกาตกอุทานออกมาก็ได้เอ้ยปากกาตกไม่ได้ทำให้เราหงุดหงิดฉันยิ้มรับได้ตกก็เก็บได้หรือหนักกว่านั้นปากกาตกมักจะทำให้ปากกาแท่งนั้นไม่ติดเป็นปากกาด้ามโปรดแหมเสียอารมณ์อีกนะคะทำไงล่ะไม่เป็นไรซื้อใหม่จะได้ของใหม่อันนี้มันเก่าแล้วตกไปแล้วไร้สภาพหมดสภาพเขียนไม่ติดหรือเขียนเส้นขาดขาดฉันไม่ชอบฉันก็จะซื้อใหม่นี่คือกระบวนการคิดที่ต่อเนื่องจากการยอมรับสภาพเมื่อปากกาแท่งโปรดของเราของใช้สุดโปรดของเรามันมักจะตกหักพังอย่างง่ายๆเสมอสังเกตไหมคะส่วนปากกาดินสอที่เราไม่ค่อยชอบมักจะไม่ตกเนอะเพราะอะไรอะเราอาจจะไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยไงมันก็เลยไม่ตกนะทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันถูกไหม และทำไม Claire ถึงบอกว่าระหว่างวันที่เราทำงานเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายเราต้องกระตุ้นเตือนให้ตัวเองยิ้มเพราะอะไรเรานั่งทำงานนานๆนะคะเราอาจจะนั่งอยู่ท่าเดิมค่ะคอแข็งหน้าตึงนะถ้าเราเคลื่อนไหวเราก็ยิ้มให้ตัวเองสักนิดหรืออาจจะฮัมเพลงไปด้วยก็ได้ร้องเพลงออกมาเลยก็ได้นะแต่มองคนข้างๆนิดนึงนะคะว่าเขาตกใจไหมหรือเป็นที่รบกวนคนอื่นไหมนะคะทีนี้ถามว่าเวลาเดินไปห้องน้ำล่ะอ๋อแน่นอนเดินไปอมยิ้มไปเลยค่ะ ถ้าระหว่างวันเรากระตุ้นเตือนตัวเองว่าอย่าลืมยิ้มให้ตัวเองนะยิ้มในทุกสถานการณ์นะแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงเราทำหน้าตึงเกินไปเรายิ้มให้ตัวเองสักนิดได้ไหมสิ่งที่จะตามมา8ชั่วโมงต่อวันถ้าเราไม่ลืมที่จะยิ้มให้กับทุกๆสถานการณ์สิ่งที่จะตามมาก็คืออะไรคะเมื่อเรายิ้มแววตาของเราจะเปิดกว้างกว่าปกติคือสายตาที่มีชีวิตชีวานะคะไม่ใช่เบิกตากว้างแบบน่ากลัวนะคะคือถ้าเรายิ้มบ่อยๆสายตาเราก็จะยิ้มตามด้วยระหว่าง8ชั่วโมงนั้นสายตาของเราจะไม่มีความขุ่นมัวไม่มีแววของความโมโหความโกรธไม่มีสายตาเครียดวิตกกังวลไม่มีความหงุดหงิดค้างอยู่ในสีหน้าและแววตาที่เราพยายามเติมรอยยิ้มให้กับตัวเองอย่าลืมค่ะแววตาเป็นหน้าต่างของหัวใจสีหน้าแววตามันบ่งบอกทุกอย่างได้หมดเลยนะบางวันเราทราบเลยค่ะว่าเพื่อนคนนี้มาทำงานพร้อมกับอาการป่วยอาจจะปวดหัวปวดท้องท้องเสียเป็นไข้นะคะเพราะอะไรเพราะแววตาและสีหน้ามันบ่งบอกว่าวันนี้เขามาพร้อมกับความป่วยก็เหมือนกับวันที่เราป่วยมาคนก็มักจะทักว่าวันนี้เป็นอะไรสบายดีไหมนะคะดังนั้นสีหน้าและแววตาค่ะมันบ่งบอกความเป็นเราบ่งบอกสภาวะอารมณ์บ่งบอกระดับ EQ ที่อยู่ติดตัวเราณตอนนั้นซึ่งเราปรับ EQ ในส่วนนี้ได้แค่ใส่รอยยิ้มเข้าไปในสีหน้าของเราเพราะรอยยิ้มบนสีหน้าสะท้อนความคิดความรู้สึกทักษะทางอารมณ์เรื่องนี้ Claire ท้าทายให้ทุกคนเอาไปลองเลยนะคะถ้าเรามีรอยยิ้มเปื้อนหน้าอยู่ตลอดเวลาจะเกิดอะไรขึ้นเราจะกลายเป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะสนุกกับเรื่องเล็กๆน้อยๆรอบตัวสิ่งผิดพลาดมันจะกลายเป็นแค่เรื่องโป๊ะๆตลกๆและตัวเราเองก็ยิ้มรับได้รอยยิ้มนะคะ เป็นคลื่นพลังงานอย่างหนึ่งเลยนะ คนหนึ่งคนยิ้ม คนข้างๆเราก็อยากจะยิ้ม แต่ถ้าวันไหนเราหน้าตึง อารมณ์บูด มันก็จะถ่ายทอดถึงคนข้างๆได้เหมือนกันนะคะ การยิ้มกับสถานการณ์ต่างๆได้ เป็นการแสดงออกที่คนรอบข้างสัมผัสได้ว่าเรารับมือกับทุกอย่างได้ เราจัดการกับทุกอย่างได้ เราจะแก้ปัญหาได้ เราจะสะสางธุระการงานปัญหารอบตัวได้ด้วยรอยยิ้ม วิธีที่เราทำได้เดี๋ยวนี้เลย และทำได้ตลอดเวลาทำได้ทุกวันก็คือการยิ้มคนเดียวค่ะ การยิ้มคนเดียว ยิ้มให้ตัวเอง ไม่มีใครว่าเราบ้าค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเราอยู่คนเดียวนะ ยิ้มคนเดียวยิ้มให้ตัวเอง ที่สำคัญคือเรารู้ตัวมีสติว่าเราไม่ได้ยิ้มเพราะเราเป็นคนบ้า แต่เรายิ้มเพื่ออะไรคะ ยิ้มเพื่อให้ตัวเราเองมีความสุขอยู่กับตัวเองได้ มีความสดชื่นตื่นตัวเป็นคุณสมบัติพิเศษของเรา เราสามารถยิ้มให้ตัวเองได้ตลอดเวลา เพราะเรารู้สึกดีกับตัวเองค่ะ ถ้าเราสามารถยิ้มให้กับตัวเองได้เสมอ เราจะรักกับทุกสิ่งที่เราทำในนาทีนั้นชั่วโมงนั้นในวันนั้น จนถึงขั้นสนุกกับสิ่งที่ทำ สิ่งที่เราทำอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกประจำวันนั่นแหละ อย่างเช่น Claire เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารทานเองแต่ทำอาหารไม่เก่ง แรกๆก็กลัวว่าจะทำไม่อร่อย แต่ก็ไม่ได้แคร์ค่ะ เพราะทำเองเพื่อทานเองนะ เราก็จะค่อยๆฝึกค่อยๆหัด และปรุงรสชาติอย่างที่เราชอบ เพราะแคร์จะทานอาหารรสจืด รสเบาๆนะคะ ไม่เน้นเผ็ด และพอเราทำเก่งมากขึ้น Claire ก็จะเริ่มทำอาหารที่มีรสชาติมากขึ้นนะคะ เริ่มใส่พริกเล็กน้อย หัดทานเผ็ดมากขึ้น หัดทำอาหารมากขึ้น แรกๆที่เริ่มหัดทำอาหารยอมรับว่าไม่สนุกเลย แล้วก็เครียดด้วยแล้วก็มาสังเกตตัวเองทุกครั้งว่าการทำอาหารน่ะมันทำให้เราปวดคอปวดไหล่มาก มันเกิดจากอะไร ทั้งๆที่เป็นกิจกรรมที่เราอยากจะทำ เป็นสิ่งที่เราอยากทำให้กับตัวเอง แล้วทำไมเราถึงไม่มีความสุข ถามว่าอาหารที่ทำเสร็จแล้วเราทานได้ไหม ทานได้ค่ะ รสชาติดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ เพราะแขกก็จะวนทำอยู่แค่ไม่กี่เมนูที่เราชอบทาน เมื่อพัฒนาฝีมือมากขึ้น แขกก็กล้าที่จะเอาอาหารที่ทำเนี่ยไปให้เพื่อนๆชิมด้วย เพื่อนๆก็ชมว่าอร่อยนะแทนที่จะภูมิใจก็ยังรู้สึกเฉยๆ ก็ยังรู้สึกเครียดทุกครั้งที่ทำอาหาร มันเกิดจากอะไร จริงๆแล้วค้นหาสาเหตุไม่เจอค่ะ แต่วิธีที่ Claire เริ่มเอามาใช้ก็คือทำอาหารไปยิ้มไป ตั้งแต่ขั้นตอนการไปเลือกซื้อวัตถุดิบนะคะ ก็จะยิ้มไปว่าเดี๋ยวเราจะได้กินอาหารอร่อยๆนะ เริ่มจะแอบชมตัวเองแล้วนะคะ จนมาถึงขั้นล้างหั่น แบ่งไปแช่ตู้เย็นบางส่วน ขั้นตอนต่อมาคืออะไรบางเมนูอาจจะเปิดดู YouTube เปิดดูแล้วก็ทำตาม คาดหวังผลลัพธ์ว่ามันจะเป็นยังไง สิ่งที่แค่เติมลงไปในระหว่างทำอาหาร ยิ้มไปทำไป แล้วประโยคนึงมันก็ผุดขึ้นมาทุกครั้งเลย คือ ทำอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆนะสิ่งที่แกค้นพบคือทำอาหารอย่างใจเย็นๆมักจะอร่อยเสมอและถ้าทำไปยิ้มไปรสชาติก็ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายความว่าอะไรคะแค่เริ่มมีความสุขกับสิ่งที่อยากจะทำให้กับตัวเองไม่ได้ทำให้คนอื่นเลยนะคือทำให้ตัวเองคิดว่าอาหารที่เราทำมันดีต่อสุขภาพใน1สัปดาห์ก็จัดตารางว่าทานอะไรแล้วเราทำสำเร็จไหมระหว่างทำอาหารเราจะยิ้มไปด้วยใครทำสำเร็จนะคะยิ้มพอใจกับการทำอาหารแบบเก๊ๆกังๆของเรานี่แหละเพราะเรายังไม่เก่งรสมือก็พอรับประทานได้การยิ้มระหว่างทำอาหารทำให้การทำอาหารเป็นเรื่องที่มีความสุขสำหรับแขขึ้นมาเลยช่วยลดความจริงจังความเครียดระหว่างทำอาหารและไม่ขี้เกียจที่จะทำนะคะแรกๆที่แครู้สึกจริงจังและเครียดกับการทำอาหารเนี่ยยังตั้งใจว่าต่อไปเบื่อก็ไม่ทำแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่เลิกเพราะระหว่างทำอาหารแคยิ้มให้กับตัวเองสิ่งที่ตามมาไม่แน่ค่ะแค่อาจจะแอบชมตัวเองอยู่หรือภูมิใจกับตัวเองอยู่ที่อย่างน้อยก็สามารถทำอาหารทานเองได้อย่างที่ตัวเองอยากจะทานสิ่งที่รับและสั่งสมมาจากการหัดทำอาหารจึงไม่ใช่สีเทาค่ะแต่เป็นสีอาจจะเป็นสีฟ้าๆสีชมพูก็ได้นะซึ่งมันทำให้แค่รู้สึกดีกับตัวเองโดยใช้เทคนิคการยิ้มไปทำไป รอยยิ้มจะกำหนดชะตาชีวิตของเราได้ยังไงเพราะเราเอารอยยิ้มมาใช้กับชีวิตประจำวันค่ะเรายิ้มเป็นรายนาทีรายชั่วโมงรายวันในวันนั้นเรายิ้มให้กับตัวเองและคนอื่นมากน้อยแค่ไหนในสถานการณ์หลายๆสถานการณ์ที่เราเจอในแต่ละวันในเวลาที่เราควรจะส่งรอยยิ้มให้กับผู้คนเราพร้อมที่จะยิ้มให้เขาไหม และทุกๆปัญหาที่เราเจอเราเผชิญในชีวิตจากอดีตจนถึงปัจจุบันบ่อยครั้งเราอาจจะย้อนคิดเรื่องราวที่เคยทำให้เราเสียใจผิดหวังเรื่องร้ายๆที่ไม่เคยหลุดไปจากความทรงจำของเราไม่หลุดก็คือไม่หลุดค่ะยอมรับให้เขาอยู่กับเราแต่ทุกครั้งที่เราเผลอหรือจงใจตั้งใจไปนึกถึงเรื่องราวด้านลบในอดีตนั้นเรานึกถึงพร้อมกับรอยยิ้มได้หรือไม่ใครเชื่อว่าเป็นเรื่องไม่ยากแล้วเพราะบ่อยครั้งสังเกตไหมคะ นึกถึงเรื่องในอดีตเรื่องที่ผ่านไปแล้วมันกลายเป็นเรื่องตลกอะเช่นรักในวัยใส Puppy Love เคยหลงรักรุ่นพี่เคยอกหักหรือเคยแอบชอบแฟนคนอื่นเงี้ยนะคะถ้าเราย้อนคิดนะตอนนี้เราก็อาจจะมองแค่มันเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องที่อมยิ้มได้ เรื่องใหญ่กว่านั้นเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่คือเรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินเรื่องของสุขภาพใช่ค่ะเราไม่ใช่เด็กแล้วนะถ้าเราโตขึ้นทุกวันเราก็จะฝังใจหรือมีอารมณ์ร่วมกับทุกๆเรื่องราวในชีวิตแต่เทคนิคที่ใครอยากจะมาเสิร์ฟทุกคนในวันนี้ก็คือลองใช้รอยยิ้มกับปัญหาทุกอย่างที่เจอ อย่างน้อยการยิ้มให้ตัวเองเสมอในทุกๆขั้นตอนที่เรากำลังพยายามแก้ปัญหา อย่างน้อยคืออะไรคะ เราปลอบใจตัวเอง เรายิ้มให้ตัวเอง เราจะไม่โทษตัวเองว่าเราทำผิด และไม่โทษคนอื่นว่าเป็นสาเหตุให้เราทำผิด ทำให้เราเหนื่อยล้า เราก็จะไม่โทษคนอื่น เราจะยิ้มรับ บอกตัวเองว่าฉันทำได้ ยิ้มปลอบใจตัวเอง ยิ้มให้กำลังใจตัวเอง สิ่งที่เราได้รับทันทีเลยคือพลังค่ะ คุณลองยิ้มดูสิ พลังที่เราให้กับตัวเองนี่แหละ เราไม่ได้ให้กับคนอื่นค่ะ เราไม่ต้องรอรอยยิ้มจากคนอื่นค่ะ ไม่ต้องรอกำลังใจจากคนอื่น ไม่ต้องรอการ cheer up จากคนอื่น เพราะคนอื่นๆไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา ปัจจุบันเราอยู่กับโซเชียลหรือใช้แอปแชทใช่ไหม ใครถามว่ามีเพื่อนคนไหนที่พร้อมจะแชทกับเราตลอดเวลาไหม แน่นอนบางคนอาจจะส่งสติกเกอร์สวัสดีตอนเช้าทุกวันเลยนะคะ แต่ถามว่าหลังจากนั้นล่ะ เขาไม่สามารถอยู่กับคุณได้ตลอดเวลา เขาไม่สามารถที่จะมาสวัสดีทักทาย มาลูบหลังมากอดเราได้ตลอดเวลา การโอบกอดตัวเองด้วยวิธีที่ดีที่สุด คือยิ้มให้ตัวเองเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ใดๆก็ตาม เมื่อเราพร้อมที่จะยิ้มให้ตัวเองอยู่เรื่อยๆ เชื่อไหมคะ เราจะไม่หยุดทำสิ่งที่ต้องทำ เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะว่าอะไร เมื่อเราเจอกับสถานการณ์ต่างๆ ต้องรับมือกับปัญหาเหตุการณ์ต่างๆ จากเรื่องเบาๆ จนถึงเรื่องที่ทำให้เราเครียดหนัก ตกใจมาก โกรธมาก สิ้นหวังมาก แต่ถ้าเรามีสติยังคงยิ้มให้กับตัวเองได้ เราจะไม่ตกใจ ไม่กลัว ไม่โกรธ ไม่สิ้นหวัง ไม่ช็อกกับเรื่องต่างๆ ที่เข้ามากระทบเรา การยิ้มให้ตัวเอง ก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับตัวเองค่ะ รอยยิ้มของเราไม่ได้เป็นแค่ภูมิคุ้มกันเท่านั้นค่ะ แต่ยังเป็นเกราะป้องกันเรื่องราวต่างๆ ในด้านไม่ดีที่จะเข้ามาหาเราด้วย เพราะเราสามารถปิดท้ายด้วยรอยยิ้ม จากบทสนทนาที่เราต้องการปลีกตัว จากคนที่เราคิดว่าเป็นบุคคลอันตรายได้ ยิ้มแล้วเดินจากมา ไม่ใช่การต่อว่าด่าทอแล้วเดินหนี เพื่อทำให้เขาโกรธแค้น แล้วตามล่าเรา ซึ่งเราก็จะตกอยู่ในอันตราย ยิ้มให้กับคนที่กำลังพยายามชักชวนเราไปทำเรื่องไม่ดี เรื่องที่สุ่มเสี่ยง ปฏิเสธแบบสุภาพแล้วยิ้มแบบสุภาพ แค่นั้นเราก็จะหลุดพ้นกับสถานการณ์สุ่มเสี่ยงแล้ว หรือยิ้มให้กับเพื่อนที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันนะ สมมุติว่าเดินไปเจอกัน อาจจะทักทายกันแบบไม่ค่อยสนิทใจแล้ว แต่เราก็สามารถส่งยิ้มที่ยังเจือปนความรู้สึกดีๆ แล้วก็ชิ่งเดินห่างออกจากเขาแค่นั้นเองนะคะ การยิ้มให้ตัวเองมันบ่งบอกว่าเรายังรักตัวเองเสมอ ถึงใครจะรักเราน้อยลง หรือคนที่รักเราในโลกนี้มันมีน้อยเหลือเกินก็ตาม หรือคนที่เคยรักเรา รักเราแต่ปาก รักเราไม่จริง รักเราไม่นานก็ตาม แต่เราก็ยังรักตัวเองค่ะ เรายังยิ้มให้ตัวเองได้ตลอดเวลา แล้วเราจะแคร์ทำไมคะว่าใครจะยิ้มให้เราไหม รอยยิ้มที่เขาส่งมาจะจริงใจไหม หรือทำไมคนนั้นจะต้องยิ้มเยาะเย้ยเรา ต้องหัวเราะเยาะเรา จะแคร์ทำไมคะ ในเมื่อรอยยิ้มของพวกเขาก็สร้างความอบอุ่น สร้างพลังให้เราไม่ได้ ไม่ใช่รอยยิ้มที่ปลอบประโลมเราได้ แต่รอยยิ้มของเราต่างหากที่ช่วยปลอบประโลมตัวเราเองได้ตลอดเวลา ถึงจะยิ้มทั้งน้ำตา มันน่าอายตรงไหนคะ ในเมื่อเรายังยิ้มได้ ได้ของแถมด้วย หน้าตาแววตาสดใสตลอดเวลา เราทำได้ไหม เราต้องทำได้ค่ะ เพราะการยิ้มให้ตัวเองไม่ใช่เรื่องยากเลย และเราก็ไม่ได้ลงทุนสักบาทเลย และยิ่งยิ้มให้ตัวเองบ่อยๆ EQ ของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรานำรอยยิ้มไปใช้กับสถานการณ์ได้ทุกๆวัน ชะตาชีวิตของเรามันจะแย่ลงได้ยังไงคะ มันต้องดีขึ้นสิคะ เพราะเราพร้อมที่จะส่งรอยยิ้มดีๆ รอยยิ้มที่สวยงามให้กับคนอื่น และรอยยิ้มที่จริงใจอบอุ่นเต็มไปด้วยความรักให้กับตัวเราเอง